เข้าป่าคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ก็ได้ ผมว่าสิมาเบิ่งอัน หมากเกาลัดครับเกาลัดป่าว่าสิเอาไปคั่ว มาเบิ่งหมากเกาลัดป่ากับหมากเบนเพราะว่ามาพ้อไว้รอบที่แล้วหมากเบนก็เป็นหลายอยู่ครับ มาเบิ่งว่ามันจะสุกไป มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้ครับหมากเบนตัวนี้มันหวาน สุกมื้อนี่มันก็ค่อนข้างที่สิหากินยากแล้วเด้ เหลือไว้แค่อยู่เทิงภูนี่ครับ คันบ่ได้หยังขากลับก็สิได้ ย้านแม่นได้หน่อซางป่าล่ะครับกลับเมียบ้าน เดี๋ยวแต่ว่าสิเบิ่งหมากไม้ก่อน บ่มีหมากไม้ยังสิหาเอาหน่อไม้ ถ้าคนก็มาหลายอยู่เด้ครับ คนเขตบริเวณแถวหมู่บ้านก็มาแล้วก็ พื้นที่ บ้านแถวข้างๆหมู่บ้านข้างๆเจ้าก็ได้มาเอาได้ผู้ละเป็นสอบพู้นแหล้วครับ หน่อซางป่า แต่ว่าหน่อปอหลายหลายครับหน่อปอบ่มีคนเอาแต่หน่องามใหญ่ๆ นี่มันข้างๆผมเห็นบ่ นี่บ่หน่อซาง มันมันเหี่ยวแล้ว บ่มีคนมาเอามัน ตรงนี้จะบ่แม่นหลังภูเด้อเด้ครับแต่ว่าหลังภูขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกอยู่พักด้านบนครับพูนขึ้นไปอีก อีกประมาณ บ่ถึงร้อยเมตรดอกครับมันก็สิเป็นหลังภูหลังภูสิเป็นพื้นราบแบบนี้เลย ตรงนี้จะเป็นทางเดินที่เขาเจ้าต่อไป ไปเอาน้ำครับน้ำลงไปวัดป่ามันสิมีเขาเจ้าเดินท่อ พี วี ซี ไกลอยู่ครับเดินขึ้นมาบักหลายกิโลล่ะ เพราะน้ำตามที่คลิปคลิปก่อนที่ผมเคยถ่ายให้เบิ่ง น้ำมันจะออกอยู่หมดปีครับ หน่อซางมันเหี่ยวหมดแล้ว บ่มีคนมาเอามันมันก็สูงเป็นลำไว้ถ้าเอาปีหน้าแล้วครับ เห็นบ่ก็แต่ว่าก็มีคนห้อยคนมาเอาอยู่ เอามันก็เอาไปบ่หมดดอกครับมันหลาย ซุมเหี่ยวแล้วก็ หลาย แล้วเป้าหมายหลักมื้อนี้ก็ มาเบิ่งหมากไม้ครับ มาเบิ่งหมากเบนปีที่แล้วผมก็ได้มาเอาไปกิน นี่เดี๋ยวฮอดต้นมันแล้วครับ นี่ต้นหมากเบนเห็น อยู่ซื่อในมือผมชี้ครับ หมากเบนใหญ่ เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่ง มันจะสุกไป แต่ว่าปีที่แล้วผมมาเอาช่วง สิงหากันยาช่วง ช่วงเดือนกันยาครับ มันสิสุกอยู่ประมาณระหว่างสิงหาถึงกันยานี่ล่ะ บ่ทันสุก แต่ว่าบางมันก็มี เริ่มร่นเนี่ยแล้วครับแต่ว่ามัน จะหน่วยดิบละร่น ผมเสียเบิ่ง บ่ทันสุกอยู่ หน่วยนี้มันก็บ่สมบูรณ์มันหล่น นี่ครับด้านในมันจะเป็นจั่งซี้ หมากเบียนป่า หอม บ่สมบูรณ์ บ่ทันสุกครับนี่ หน่วยใหญ่อยู่เด้ ขนาดมันบ่ทันเต็มที่เลยครับต้นนี้ต้นนี้หน่วยใหญ่ครับ เนี่ยมันจะมีพวกสัตว์มากินพวก กระแตกระรอกพวกบาง นี่ครับต้นมันเห็นบ่ นี่ต้นนี้เลย สูงเติบอยู่ แต่ว่ากับพ่อเอาได้อยู่ครับคันมันสุสุก มันบ่ทันสุก หมากเต็มต้นเลย บ่ได้กินหรอกครับหมากเบียนมื้อนี้หมากเบียนบ่ทันสุก หมากเบียนบ่สุกก็เอาหน่อสร้างตัวแล้วครับบัดนี้ มันต้อง มีแนวติดไม้ติดมือกลับลงไปเด้มันได้มาไกลเสียเวลามาแล้ว กลับตัวเปล่าบ่ได้ดอกครับ ไปครับไปเอาหน่อสร้างกันครับ